สวัสดีครับ
ภาษาซ้ำหนึ่งถึงหาหนึ่งสิมาสอนเฮ็ดอีหยังมีซ้ำนี่ติความรู้
ทุกคนครับ ตอนนี้อยู่บรรยากาศการปฐมนิเทศของหมอลำหัวใจแฟนๆปีที่ 5นะครับ
เป็นหอดคู่หอดการสิมาสอนเด็กน้อยนักเรียนนับหนึ่งหอดหานั่งอยู่นี่นะประสบการณ์โซกซ้อนจังหยังนี่
เราได้รับวิทยากรจากขอนแก่น
ขอโทษ
นะครับคุณครูจากขอนแก่นมาเป็นวิทยากรให้กับ
หนึ่งถึงห้า พี่กบ
น้องๆหมอลำหัวใจแฟนๆนะครับ
พร้อมไหมพี่กบ ทำไมต้องเป็นกบตลอดพี่ออสเดี๋ยวเบังสายตาพี่โอ๊ตเหรอเหมือนเหมือนมีสัญสัญญาณบอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับกู <laughs> เนาะอ่ะโอเค นับหนึ่งถึงห้าเป็นภาษาอังกฤษ โอ้บอขวัญใจแฟนๆฤดูกาลที่ห้าเขาก็ได้รับงานแต่ในประเทศไทยนะ
อ่า
อ่า เราจะรับงานต่างประเทศด้วย
อ่า
Go Inter อืมบัตรห้าเขาได้ไปรับงาน Go Inter บัตรห้าเมียฝรั่งเราจ้างไปรับเห็นยังไง
อ่า
อ๋อเราต้องพูดเราต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานับหนึ่งถึงห้าเป็นภาษาอังกฤษกัน เอ้ย อิงอิงบอกว่า หนูจบปริญญาตรีค่ะ ภาษาหนึ่งถึงห้าทำไมหนูจะนับไม่ได้ one two three four five นับได้แล้วค่ะแค่นี้เองขอโทษฮะติพอดี
มาสเตอร์
อิงอาจจะคิดดังไป
ครับ
แม่ก็เลยแอบได้ยินค่ะ อ่ะไหนใครนับหนึ่งถึงห้าเป็นภาษาอังกฤษได้ยกมือกำนัน
สองแถวนี่นับว่าได้เลยนี่ถ้าป้าโอ๊ตมานี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เออ
ปอน นับได้บ่ปอน ปอนนับได้
เออ
งั้นปอนผ่าน โอ้
แม่แม่แม่
เฮ้ยเขารู้สึกว่าเขาจะ
เสียงน้อยเสียงใหญ่สะดอก
ลำเอียง นับปอนนะเอ้ยอ่ะ
เออ
นับพร้อมกัน one เอามือขึ้นมาพร้อม มือขวา เอานิ้วโป้งขึ้น เอา one two three four five วะเอียงก่อน เอากันนับได้อยู่ได้ละเนาะ
เออ
ว่าเป็นข่อยสิดูถูกทีมงานขวัญใจแฟนๆเกินไป
เออเออ
อย่าฝ่าวทดสอบก่อน
ข่อยว่ามันเพื่อสินับก็ได้ไหมเอาจะรอบกันนะ one two go one two three four หมอรับเกมยันนิ้วภาษามาที่กัน ต้องงัดออกเทละนิ้วอ่ะพร้อมนะคะ อีกครั้ง one two three four five มันก็ซ้ำนี่หนึ่งเอาไปประกอบเพลงสักหน่อยดีไหม
ดีครับ
เอาสามช่าไปเลยค่ะ
อ่า
อย่าลืมคำพูดตัวเองนะว่าสามช่านะคะ
ตอนนี้ป้าโอ๊ตพร้อมแล้ว
ป้าโอ๊ตพร้อมแล้วนะคะ one เฮ็ดตาม one two three One, two, three, three, four, five, five, four, three, two, one,
อาจารย์ในช่องนี้ได้เลยครับเนี่ย
and one with a one, two, three, two, three, two, three, four, five แย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าโอ๊ตเจ้าบอกข่อยเองนะบางหันนี่เอาเอาทำนองสามชานะคะ
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นสามชาตินะพระโอษฐ์
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นสามชานะคะ เอาเพลงแบบแบบแบบช้าๆก่อน one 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 two three three four five five four three two one and one with a one two three two three two three four five five four three two one and one
คุณตุ๊กติ๊กปากกบ
เจ็บเจ็บมันจริงมันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอไว้ฟอนบนบังไฟ
อีหยังอีหยังกับมาลองตาประกบเนาะเออปานเจะของเฮ็ดถูกแน่ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าใครผิด
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่าทีมวิทยากรนะคะ ทีมผู้บริหารนะคะ survey ให้ด้วย ผู้ใดเหตุบ่ถึกหมูอ้าวยกมือขึ้นมา พร้อม ภาษานับหนึ่งถึงหาไม่เห็นตายแท้นับหนึ่งถึงหาภาษาปากีสนับจังไดก็บ่หอดจักเทีย
คุณตุ๊กติ๊กครับ เอาเอามือขึ้นสูงจะนั่นแหละเพราะมันเดี๋ยวว่าเห็น
อ่ะเดี๋ยวบ่เห็นเอาตาบ่ดี one two three three four five five four three two one and one with a one two three two three two three two five five four three two one and
อะไรนี่ อะไรนี่นี่นี่หยัง
มีอยู่ที่ละพี่เอก
ฮะ
ฮะฮะแม่มึงมีการประท้วงคืนอีกแล้ว one two three three four five five four three two one and one with a one two three two three two three four five five four three two one and one ก็ถือฮะแม่นเต
โอเคฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
คอยเป็นคู่คอยพิจาร
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ